ยาพิชัยดาบหักนะครับ สาวพร้อมหรือยังครับ พี่น้องครับ <laughs> และรางวัลยอดไลค์สูงสุดเนื่องในการประกวดขุนศึกคู่ใจ ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่ ขุนศึกหมายเลข 11 ครับ นายสุภกฤษแป้งหิรันครับ และในช่วงนี้นะครับขอเชิญ นะครับท่านรับรางวัลนะครับจาก เรียนเชิญนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญค่ะท่านพัทธิราคำอภิวงศ์ค่ะรองผู้อำนวยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแพทย์จังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นผู้มอบรางวัลนะคะให้กับผู้มียอดไลค์สูงสุดนะคะสำหรับขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักในปี 2568 นี้ค่ะ ค่ะและนี่นะคะคือหมายเลข 11 นะคะนายสุภกิจนะคะแป้งหิรันค่ะได้รับรางวัลยอดไลค์สูงสุดค่ะจากการลงประชาสัมพันธ์นะคะผ่านโซเชียลนะคะนี่น้องก็ได้เป็นยอดไลค์สูงสุดและได้รับเงินรางวัล 3,000 บาทค่ะขอเสียงปรบมือให้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
จริงๆแล้วนะครับขุนศึกหมายเลข 11 นี้นะครับก็คือ 10 ตำรวจตรีนะครับท่าน มียศด้วยนะครับพอดี ตอนท่านแนะนำตัวนะครับ
ค่ะต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลยอดไลค์สูงสุดในปีนี้ค่ะ
พี่ใหญ่ก๋วยเตี๋ยวโบราณนะครับและห้างหุ้นส่วนจำกัดอุตรดิตถ์เคเน็ตนะครับเป็น ผู้ส่งเข้าประกวดครับ
เชื่อว่าทุกท่านตอนนี้นะคะต้องตื่นเต้นแทนกับผู้เข้าประกวดขุนศึกนะคะว่าใครนะคะจะได้รับตำแหน่งขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ค่ะแล้วก็จะทำหน้าที่เป็นทูตนะคะประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวของจังหวัดอุตรดิตถ์ด้วยนะคะ อีกสักครู่หนึ่งนะคะเราจะได้ทราบผลกันนะคะแล้วก็หลังจากนี้นะคะเราก็จะได้ทราบค่ะว่าใครนะคะจะเป็นผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบ 5 คนสุดท้ายของนางสาวอุตรดิตถ์ประจำปี 2568 ค่ะทุกท่านก็ตื่นเต้นนะคะพิธีกรก็ตื่นเต้นไม่แพ้กันค่ะณตอนนี้นะคะก็ลุ้นไปกับทุกท่านด้วยนะคะแล้วก็ทุกท่านนะคะที่อยู่ในไลฟ์สดนะคะก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์นะคะเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าใครจะได้รับตำแหน่งขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 นะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ผู้เข้าประกวดตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นไหมคะ ตื่นเต้นนะคะ ตอนนี้ตื่นเต้นได้แต่ส่งกำลังใจให้กัน แล้วก็ลุ้นไปพร้อมๆกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เรากำลังรวบรวมคะแนนและรอผลนะคะ จากทางคณะกรรมการและทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ทุกท่านนะคะได้ทำงานอย่างเต็มที่นะคะ เพื่อที่เรานะคะจะได้มีงานดีๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวรอกันอีกสักครู่หนึ่งนะคะ ผู้ที่ได้รับตำแหน่งนะคะ รองอันดับ 4 ขุนศึกคู่ใจนะคะ แต่ว่าจะขอเรียนเชิญค่ะ ผู้มอบรางวัลด้านบนเวทีก่อนนะคะ ท่านแรกค่ะ ดร.ทาวิทถนอมจิตค่ะ รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมค่ะ ขึ้นมอบรางวัลนะคะ รองอันดับ 4 ให้กับ รองอันดับ 4 ขุนศึกคู่ใจและมอบเงินรางวัลเงินสด 2,000 บาท ขอเรียนเชิญด้านบนเวทีค่ะ
ขอเรียนเชิญครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองอันดับ 4 ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่ หมายเลข 9 ครับนายจินพัฒน์แก้วถีที่ว่าการอำเภอฟากท่าส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะ ซึ่งท่านดร.ทาวิถนอมจิตนะคะ รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรมนะคะ เป็นผู้มอบรางวัลค่ะ และสนับสนุนโดยห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรพิจิตรคอนสตรักชั่นค่ะ ขอแสดงความยินดีนะคะ กับขุนศึกคู่ใจรองอันดับ 4 นะคะ ที่ได้รับรางวัลในปีนี้ด้วยนะคะ ได้รับเงินสด 2,000 บาทค่ะ ท่านขออภัยค่ะ ท่านดร.ทาวิท
เรียนเชิญท่านต่อนะครับท่านท
ค่ะ เรียนเชิญท่านดร.
วิครับเรียนเชิญท่านนะครับ
ทาวิทต่อนะคะ อีกสักหนึ่งรางวัลค่ะ
ครับ และผู้ที่ได้รับรางวัลรองอันดับ 3 ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่ หมายเลข 15 ครับนายสิทธิโชคชัยสุวรรณราชที่ทำการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับรองอันดับ 3 ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักนะคะ ที่ได้รับรางวัลค่ะ ได้รับเงินสด 3,000 บาทค่ะ และขอขอบคุณท่านดร.ทาวิทถนอมจิต รองผู้อำนวยการสำนักศิลปะและวัฒนธรรม ที่ให้เกียรติมอบรางวัลกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งรอง 4 และรอง 3 ค่ะ
และเราจะประกาศรองอันดับ2เป็นลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญนะครับ
ค่ะขอเรียนเชิญท่านเยาวรัตน์สายศรีทิพย์ค่ะท่านคลังจังหวัดอุตรดิตถ์นะคะเป็นผู้มอบรางวัลให้กับรองอันดับ2รองอันดับ1และขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักด้านบนเวทีขอเรียนเชิญค่ะ
ท่านจะมอบทั้ง3รางวัลเลยนะครับขอเรียนเชิญท่านครับ ผู้ที่ได้รับรางวัลรองอันดับ2ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่ หมายเลข 14 ครับนายพัชรพงษ์มาศมูลสนามฟุตบอลย่าเทียมยูไนเต็ด FC ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะและยินดีด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่งรองอันดับ2ขุนศึกคู่ใจค่ะได้รับเงินสด 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะขอยินดีด้วยนะคะ
เหลือ2ท่านนะครับ ลุ้นหมายเลขไหนอยู่ครับพี่น้องครับ
หมายเลขอะไรคะ หมายเลข1หมายเลขอะไรคะ หมายเลข6อ๋อ เราจะได้ทราบกันแล้วนะคะ
ตามธรรมเนียมเหลือ2ท่านเพราะฉะนั้นลำดับต่อไปที่พิธีกรจะประกาศนั่นคือประกาศขุนศึกนะครับประกาศขุนศึกและหมายเลขที่พิธีกรไม่ได้ประกาศนั่นคือจะได้รับรางวัลรองอันดับหนึ่งนะครับ และ ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่
หมายเลขอะไรคะ
หมายเลข1ครับ นายสาธิตจันยูสุขโรงแรมสีหราชและห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์ส่งเข้าประกวดครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับหมายเลข1นะคะได้รับตำแหน่งขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักและได้รับเงินสด 10,000 บาทค่ะพร้อมด้วยรางวัลและสายสะพาย gift voucher จากไมยิ้มค่ะก็ขอแสดงความยินดีกับน้องหมายเลข1ค่ะน้องสาธิตจันอยู่สุขโรงแรมศรีหราชและห้างสรรพสินค้าไฟเดย์เป็นผู้ส่งเข้าประกวดค่ะ ขอเสียงปรบมือให้น้องหมายเลข1อีกครั้งหนึ่งได้นะคะ ค่ะและนี่นะคะคือขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ค่ะ
และเดี๋ยวเราจะขอซาวนะครับเพื่อที่จะไปตัด TikTok นะครับให้กับน้องผู้ที่ได้รับรางวัล รองอันดับหนึ่งขุนศึกคู่ใจ ท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ได้แก่ หมายเลข 6 ครับนายอรรถพลคงนุ่นวิทยาลัยเทคนิคอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดครับน้องได้รับรองอันดับหนึ่งครับขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยครับ
ค่ะขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับรองอันดับหนึ่งขุนศึกคู่ใจนะคะได้รับเงินสด 7,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลและสายสะพายค่ะ ค่ะก็ต้องขอแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับตำแหน่งทั้ง 5 ท่านเลยนะคะเชื่อว่าทุกท่านก็ดีใจนะคะไปพร้อมๆกับน้องๆนะคะเพราะว่าน้องๆทุกท่านนะคะ ได้ทำหน้าที่นะคะอย่างเต็มที่และเต็มความสามารถนะคะก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับโอกาสนี้ขอขอบพระคุณนะครับท่านคลังจังหวัดอุตรดิตถ์ไว้เป็นอย่างสูงด้วยครับ
ค่ะขอขอบคุณท่านเยาวรัตน์สายสีทิพย์ค่ะเดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกับน้องๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขุนศึกคู่ใจท่านพ่อพระยาพิชัยดาบหักประจำปี 2568 ในปีนี้ได้แก่หมายเลขหนึ่งนะครับนายสาธิตจันอยู่สุขโรงแรมศรีหราชและห้างสรรพสินค้าฟรายเดย์ส่งเข้าประกวดรองอันดับหนึ่งหมายเลข 6 นายอรรถพลคงนุ่นวิทยาลัยเทคนิคส่งเข้าประกวดครับ รองอันดับ 2 หมายเลข 14 นายพัชรพงษ์มาศมูลสนามฟุตบอลหญ้าเทียมยูไนเต็ด FC ส่งเข้าประกวดรองอันดับ 3 หมายเลข 15 นายสิทธิโชคชัยสุวรรณราชที่ทำการอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ส่งเข้าประกวดและรองอันดับ 4 หมายเลข 9 นายจินภัทรแก้วทีที่ว่าการอำเภอฟากท่าส่งเข้าประกวดขอเสียงปรบมือให้น้องด้วยครับ และเราจะเชิญขุนศึกนะครับพักผ่อนด้านหลังเวที